ตรงนี้ก็ต้องมารับฟังกันนะสำหรับดวงของคนเกิดแต่ละวันนะคะ เราจะมาเริ่มนะคะ ดวงคนเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันเสาร์นะคะ รวมไปถึงพุธกลางคืนด้วยนะคะ เราจะได้มา รู้จักกันว่าดวงวันนี้เราจะเป็นยังไงนะ โอเค เข้ามาแล้วฝากทักทายนะ อยู่ที่ไหนทำอะไรกันจ้าเราจะได้มารู้ล่วงหน้าวางแผนได้ถูกต้องกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านอาจารย์ชนะสวัสดีนะคะ เราจะมาเริ่มกันนะคะสำหรับดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานการเงิน ความรักจะเป็นอย่างไร ดวงการงานวันนี้รู้สึกนะคะ คุณเองนั้นมีความวิตกกังวล มีความไม่แน่ไม่นอนนะคะสำหรับในเรื่องของความคิด มันมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาเลยนะ ตรงนี้ต้องบริหารจัดการในเรื่องของเวลาให้ดีๆนะคะสำหรับ